สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มีกล่องใส่ power นะครับก็เอาไปใส่สายไฟได้เอาไปใส่อะไรได้นะครับ ใส่สายไฟใส่หลอดไฟได้ใส่ power amp ได้ครับเป็นกล่องไม้นะครับ ข้างล่างเป็นข้างมุมเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับแต่ตัวล็อกชำรุดนะครับตัวนี้นะครับวันนี้ก็อากาศสดใสก็อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านบรรยากาศก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับช่วงนี้ก็ อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็มีกล่องนะครับอเนกประสงค์มานะครับ1ตัวนะครับ1กล่องนะครับ นะครับมาดูด้านข้างกันก่อนครับเดี๋ยวดูขนาดกันก่อนนะครับเอาไปใส่สายไฟได้เวลาไปออกงานนะครับใส่สายไฟใส่หัวแรงใส่มิเตอร์ได้นะครับดีกว่าไปซื้อ กล่องที่มันเป็นพลาสติกนะครับเพราะผมเคยใช้กล่องพลาสติกแล้วมันแตกนะครับมันแตกนะครับแตก เวลายกกระแทกรุนแรงก็แตกนะครับ กว้างนะครับ วัดจากภายนอกนะครับกว้าง30นิ้ว นะครับ กว้าง30นิ้ว ลึกนะครับ ลึก21นิ้วนะครับ สูงนะครับ สูง9นิ้วนะครับ นะครับสูง9นิ้ว ด้านข้างนะครับเป็น หูยกนะครับ หูยกด้านหลังเป็นบานพับนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบานพับแบบนี้นะครับนะ ด้านข้างก็หูยกเหมือนกันนะครับหูยกทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับนะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ นะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับ ก็มีสติกเกอร์กิฟให้นะครับแต่สิ่งที่ขาดไปก็คือตัวล็อกแบบนี้นะครับมันหายไปตัวหนึ่งนะครับหรือว่าท่านจะซื้อมาใส่เป็นคู่ก็เลยก็ได้กับ Global House กับอะไรมีนะครับขาย ไทยวัสดุก็มีขายนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับหูยกก็แข็งแรงทนทานดีนะครับ นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดฝาดูครับผม นะครับ ข้างในก็เป็นไม้อัดนะครับผม นะครับไม้อัดเกรด A ทาสีดำนะครับ มันเปิดยังไงมันต้องไปชนอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นะครับก็จะเปิดได้แบบนี้นะครับ นะครับ ก็ตรงนู้นก็มีจุดลึกเหมือนกันของฝาตัวนี้ก็มีจุดลึกนะลึกกว่านะครับท่านจะซื้อไปใส่สายไฟ หลอดไฟหัวแรงมิเตอร์ต่างๆเวลาท่านออกงานนะครับ ก็ไปใส่ได้ หรือท่านไหนจะไปใส่ power amp นะครับที่มี power amp หนักๆ power amp MOSFET ที่ ไม่ได้ใส่แหลกก็สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับเพราะเวลาเก็บรักษาหนูก็ไม่ลงเก็บสายไฟสายสัญญาณได้นะครับเวลาไปงานก็ สบายนะครับสบายแบบนี้นะครับ นะตัวหูล็อกเนี่ยท่านสามารถไม่ต้องซื้อแบบนี้มาเปลี่ยนก็ได้นะซื้อแบบ เหมือนล็อกกุญแจเลยอย่างนี้นะครับเหมือนเวลาเราล็อกประตูบ้านเงี้ยนะครับมีกุญแจแม่กุญแจล็อกด้วยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับซื้อมาใส่ดัดแปลงใส่ได้นะครับ นะครับก็เป็นกล่องอเนกประสงค์ก็แล้วกันเนาะนะครับ ราคานะครับ ราคาก็ มันจะแพงกับค่าส่งนะครับ ตัวนี้เพราะว่าใบใหญ่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตีนไม้นะครับเนี่ยเป็นไม้อัดไม่ใช่ไม้อัดนะครับ เป็นตีนไม้แท้นะครับ ตีเป็นเหมือนตีนตู้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ 1,400 บาทรวมส่งทั่วไทยนะครับ ใครซื้อได้ก็ซื้อครับ ใครซื้อไม่ได้ก็ผ่านนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ใครซื้อได้ก็ซื้อ ใครซื้อไม่ได้ก็ผ่านนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ตัวนี้ก็ สวยๆนะครับ เอาไปใส่ ตัวล็อกนะครับ 1,400 บาทนะครับ แบบโอนเงินนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ เพราะของชิ้นใหญ่นะครับ เป็นกล่องไม้อเนกประสงค์นะครับ ตัวสีส้มๆน่าจะเป็นโฟมิก้านะครับเนี่ย เป็น เหมือนโฟมิก้านะครับเป็นเหมือนโฟมิก้า โฟมิก้าก็คือคล้ายๆเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกอยู่กับตามพวก rack พวก อะไรล่ะ พวกตู้ยืนนะครับ ตู้ยืนสมัยโบราณนะเขาเรียกว่าโฟมิก้าอะไรผมก็ไม่รู้น่าจะเป็นโฟมิก้าครับ เพราะว่ามันหนาอยู่ มันมีรอยถลอกอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่นี่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นโฟมิก้านะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างหนา มีสติกเกอร์กิฟให้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับ กล่องสีส้มนะครับ ส้มอมเหลืองนะครับ ก็สวยงามครับ เอาไปใส่สายไฟอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ นะครับ ใส่หัวแรงเวลาออกงานนะครับ เอาไปใส่หลอด LED เอาไปเก็บอะไรได้หมดนะครับ เก็บของนะครับ ที่สำคัญนะครับ มันนั่งได้ด้วยนะครับนะ นั่งได้ด้วยนะครับ แข็งแรงนะครับ เวลาไปออกงานก็สามารถ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็ 1,400 บาทนะครับ รวมส่ง แบบโอนเงินนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม 0800091699 นะครับ add ID Line จะสะดวกกว่าที่สุดในการส่งบัญชีนะครับนะ add ID Line มาก็ได้นะครับผม